และในเซตต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารจากเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะดรณัฐกิจตั้งมูลสินนานะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะขอเรียนเชิญคุณกันตพลผานิตรัตน์นะคะของผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลเวิลด์จำกัดค่ะขอเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ และในเซตสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญผู้จัดและผู้กำกับค่ะขึ้นถ่ายภาพบนเวทีนะคะ พี่ดาไทยรัฐค่ะพี่นกฉัตรชัยค่ะคุณมยุรฉัตรค่ะพี่ปิ่นณัฐนันท์นะคะพี่ก้อยธริดาค่ะธาริกาค่ะคุณจ๋ายศนีค่ะคุณณัฐพงศ์ค่ะคุณอัตพี่หนุ่มอรรถพรนะคะพี่หุยนนทรีค่ะพี่หนุ่มกฤษนะคะขอเรียนเชิญค่ะพี่นก หนุ่มๆนั่งนั่งเข่าข้างหน้าเลยดีไหมเออ เท่ๆกันไปหรือว่ากางเกงฟิตเป้าตึง เอาเอออาจิ๋มคะไม่ไม่ควรนั่งนะคะเราให้ หนุ่มแน่นนั่งกันดีกว่าไหมคะ อาเชิญค่ะหนุ่มหล่อทั้งหลายเชิญนั่งด้านหน้าเลยค่ะคุกเข่าด้านหน้าดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณ เธียเตอร์ด้วยค่ะที่ เอื้ เฟือเสื้อผ้ากับเหล่านักแสดงสุดหล่อของเรานะคะ วันนี้ขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ จัดงานมีโอกาสได้เจอกับหนุ่มๆสี่บวกหนึ่งนั่นเองนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณหน่วยรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ของเซ็นทรัลเวิลด์ทุกท่านค่ะที่อำนวยความสะดวกอย่างเต็มความสามารถจริงๆนะคะวันนี้ และแน่นอนค่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมทำข่าวกันในวันนี้ด้วยและที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ขอเสียงดังๆให้กับแฟนคลับคือพวกเราทุกคนด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะคะติดตามชมละครของไทยทีวีสีช่องสามครึ่งปีหลังนี้เราเข้มข้นแน่นอนค่ะพระเอกทั้งห้าคนนี้จะมาเขย่าจอให้ทุกท่านได้มีความสุขให้ทุกท่านได้สนุกสนานนะคะ